ในความคิดของคุณฆาตกรที่เลือดเย็นที่สุดในโลกรวมถึงที่น่ากลัวที่สุดในโลกเนี่ยคุณคิดถึงใครครับคนนี้ หรือว่าคนนี้ ในความคิดของคุณเนี่ยใครคือฆาตกรที่เลือดเย็นที่สุดโปรดคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ คุณเคยคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีฆาตกรสุดโหดเลือดเย็นเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในห้องพักของคุณ ซึ่งเขาเนี่ยสวมชุดคลุมสีดำเลี่ยมคุณจะมีวิธีเอาตัวรอดจากเขาอย่างไงครับ แน่นอนครับเพราะเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วในหอพักรวม ในมหาวิทยาลัยของประเทศแคนาดาซึ่งเคยเกิดขึ้นกับนักศึกษาหญิงรายนี้ที่มีชื่อว่าแคลลี่นั่นเองครับ และโดยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับนักศึกษาหญิงที่มีชื่อว่าแคลลี่จนได้ครับ หลังจากที่เธอนั้นกลับจากงานปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนของเธอโดยเพื่อนของเธอทั้งสองคนที่พักอาศัยอยู่กับเธอนั้นไม่ได้ตามกลับมาพร้อมกับเธอในคืนนั้นด้วยและคืนวันนั้นนั่นเองแคลลี่เนี่ยเกิดอาการแฮงก์แล้วก็เมาอย่างรุนแรงจนทำให้เธอนั้นสลบคาเตียงเลยทีเดียว และคืนวันนั้นเองเมื่อเธอสะดุ้งตื่นขึ้นตอนตีสามเธอกลับพบเงาประหลาด ยืนอยู่บนฝั่งที่นอนของเธอซึ่งเป็นที่นอนของเพื่อนเธออีกคนหนึ่ง เธอนั้นเกิดอาการหวาดกลัวมากๆและเธอนั้นก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยมันเป็นคนหรือว่าผี จนทันใดนั้นเธอก็มั่นใจอย่างชัดเจนว่าไม่ใช่ผีอย่างแน่นอน คนคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายสวมชุดคลุมสีดำเลี่ยมปกปิดใบหน้าอันมิดชิดยืนจ้องเธออยู่แล้วค่อยๆเอามีดออกมา เธอจึงตกใจมากๆเลยกรีดร้องอย่างรุนแรงและเธอพยายามหนีออกจากห้องของเธอโดยชายฉกรรจ์รายนั้นเนี่ยหันมาจิกหัวของเธอแล้วก็ลากเธอเข้าไปในห้องน้ำและหลังจากนั้นก็ขังเธอไว้เพียงลำพัง และฆาตกรตนนี้นั่นเองก็ยังไม่หยุดสร้างความกลัวให้กับเธอรวมถึงสร้างความสยองขวัญให้กับเพื่อนๆของเธอโดยฆาตกรตนนี้นั่นเองก็ดันรอเพื่อนของเธออีกสองคนนั้นอยู่ในห้องพักของแคลลี่ซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกเรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้นตามมาครับ และหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นกับแคลลี่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นนั่นเองเพื่อนของแคลลี่ที่มีชื่อว่าลิซ่าเนี่ยก็เดินทางกลับมาถึงหอพักแห่งนี้เช่นกันครับโดยที่ลิซ่านั้นก็เดินทางขึ้นมาที่หอและเดินตรงไปที่ห้องพักในขณะทันใดนั้นที่ลิซ่ากำลังเอื้อมมือไปเปิดลูกบิดเพื่อที่จะเข้าไปในห้องโดยฆาตกรเลือดเย็นสวมชุดคลุมสีดำรายนี้นั่นเองก็แอบซ่อนตัวอยู่หลังประตูโดยรอให้ลิซ่านั้นปิดประตูเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ลิซ่าเองก็แอบมองเห็นสิ่งผิดปกติในห้องโดยข้าวของนั้นกระจัดกระจายร่วงเต็มพื้น โดยทันใดนั้นเอง ลิซ่าหันไปที่กระจกก็ดันแอบเห็นเงาผู้ชายสวมชุดคลุมสีดำเนี่ยผ่านกระจกข้างหน้าของเธอโดยเธอเนี่ยพยายามวิ่งหนีออกไปข้างนอกเพื่อขอความช่วยเหลือแต่โจรหรือว่าฆาตกรรายนี้นั้นก็จิกหัวเธอและจับหัวเธอไปฟาดกับกำแพงจนเธอนั้นสลบลงในที่สุดและเธอนั่นเองก็ได้ถูกจับไปมัดรวมไว้กับแคลลี่ในห้องน้ำเช่นกันครับ โดยหลังจากเหตุการณ์อันชั่วร้ายเนี่ยเกิดขึ้นกับเหยื่อที่เป็นหญิงสาวทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ยังแอบมีความโชคดีเกิดขึ้นกับเหยื่อหญิงสาวทั้งสองคนนี้เช่นกันครับหรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเป็นความซวยของฆาตกรเลือดเย็นรายนี้ก็อาจจะเป็นไปได้โดยที่ฆาตกรรายนี้นั้นลืมตรวจเช็คสมบัติอันมีค่าเรียกได้ว่ามีค่ายิ่งกว่าทองอีกเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยโดยโทรศัพท์มือถือของลิซ่านั้นอยู่ในกระเป๋ากางเกงของลิซ่าโดยโจรนั้นพลาดไปโดยที่ลิซ่าเนี่ยพยายามตั้งสติตัวเองขึ้นมาเนี่ยก็ดันนึกได้ว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋ากางเกงของเธอเธอก็ดันพยายามทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อที่จะให้นำโทรศัพท์ของเธอเนี่ยออกมาเพื่อแชทส่งต่อไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนของเธอนั่นเองก็ส่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไปให้ตำรวจและตำรวจก็เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมาเช่นเคยครับโดยตำรวจนั้นมาถึงในที่เกิดเหตุและเธอทั้งสองนั้นก็รอดจากเหยื่อของฆาตกรอันอำมหิตที่สวมชุดดำ รายนี้เนี่ยอย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวแต่เชื่อไหมปัจจุบันนี้ตำรวจก็ยังคงตามหาโจรหรือว่าฆาตกรเลือดเย็นที่สวมชุดโม่งสีดำรายนี้อยู่เช่นเคยและปัจจุบันนี้เขาเองเนี่ยก็ยังคง หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและยังตามหาตัวมารับโทษเนี่ยไม่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ มาถึงกันเรื่องราวที่สอง กับฆาตกรที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังและปัจจุบันนี้ยังคงมีภาพยนตร์เอาประวัติของเขาเนี่ยไปเล่าและไปถ่ายทอดมาเป็นภาพยนตร์สยองขวัญขวัญใจของผู้ชมในแนวนี้ทั้งโลกเลยทีเดียว ถ้าผมเอ่ยชื่อคำว่าเจสันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยที่ทุกคนจะไม่ติดตามภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเขาเรียกได้ว่าสยองขวัญและน่าค้นหามากทีเดียวครับ โดยเจสันนั้น เกิดในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าเมืองคริสตัน โดยในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนังได้เผยแพร่ประวัติของเขาครั้งแรกและได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศสหรัฐอเมริกาและมีคนเอาเรื่องราวของเขามาถ่ายทอดเนี่ยหลายครั้งเลยทีเดียวและทุกครั้งที่เอาเรื่องราวของเจสันเนี่ยมาพูดเนี่ยหรือมาอธิบายถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์เมื่อไหร่เนี่ยจะได้รับความนิยมและผู้คนก็มักจะไม่เบื่อที่จะติดตามเรื่องราวของเขาด้วย โดยประวัติและความน่ากลัวของเจสันนั้น ถ้าเราค้นหาเข้าไปอย่างลึกซึ้งเนี่ย เปิดประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยก็พบว่ายังมีความน่าสงสารอยู่ในตัวเขาไม่น้อยเลยทีเดียวครับ โดยประวัติของเขาเนี่ยได้เขียนไว้ว่าครอบครัวของเจสันนั้นใช้ความรุนแรงตั้งแต่เขานั้นยังไม่กำเนิดด้วยซ้ำ โดยพ่อของเขาเนี่ยใช้กำลังกับแม่ของเขาเนี่ยเป็นประจำ โดยแม่ของเขามีนามว่าพาเมล่า เธอเนี่ยต้องช้ำใจอย่างหนักเพราะสามีของเธอนั้นชอบใช้กำลังกับเธอ จนทำร้ายเธอเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยบ่อยครั้งมากๆ มีอยู่วันหนึ่งพาเมล่าอ้างว่าลูกชายของเขาที่ชื่อว่าเจสันเนี่ยซึ่งอยู่ในท้องของเขาเนี่ยได้มากระซิบข้างหูว่าให้ฆ่าพ่อของเจสันซะ ถ้าไม่ฆ่าเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ย ตัวแม่ของเขากับเจสันก็จะถูกพ่อเขาทำร้ายจนเสียชีวิตในอนาคตในที่สุดครับ และทันใดนั้นเอง แม่ของเจสันนั้นเกิดบันดาลโทสะหยิบขวานใกล้ๆตัวนั้นมาจามเข้าที่ศีรษะพ่อของเขาอย่างไม่ยั้ง จึงทำให้พ่อของเขาเสียชีวิตคาที่ในที่สุด และต่อมาแม่ของเจสันนั้นก็นำร่างของพ่อเจสันไปทิ้งไว้ในทะเลสาบเมืองเล็กๆคริสตันนี่แหละครับ แล้วก็ปกปิดหลักฐานทั้งหมดรวมถึงบ้านเคลื่อนที่ที่อาศัยอยู่ด้วย เผาทิ้งไปและเริ่มตั้งชีวิตใหม่ในเมืองเล็กๆที่เดิม แล้วก็ให้กำเนิดบุตรที่มีชื่อว่าเจสันในที่สุดครับ แม้ว่าภาพยนตร์ฝั่งฮอลลีวูดจะพยายามถ่ายทอดเรื่องราวและประวัติของเจสันเท่าไหร่ เกี่ยวกับจุดจบชีวิตของเจสันฆาตกรอันน่ากลัวอำมหิตคนนี้เนี่ย ว่าถ่ายทอดออกมาต่างๆนานาเท่าไหร่เนี่ยบางตำนานนั้นก็ยังขัดแย้งกับภาพยนตร์ที่พยายามถ่ายทอดออกมาการจบชีวิตของเจสัน โดยจุดจบของเจสันในภาพยนตร์นั้นจะเห็นได้ว่าเจสันนั้นจบชีวิตในท่อระบายน้ำโดยที่เขานั้นถูกน้ำซัดหายไป และบางตำนานก็เล่าอีกด้วยว่าเขานั้นไม่ได้ตาย เขาไม่ได้จบชีวิตหรือไม่ได้ถูกตำรวจวิสามัญแต่อย่างใด เขานั้นใช้ชีวิตจนเขานั้นแก่ตายในที่สุด และบางตำนานก็ยังเล่าอีกว่าเขายังไม่ตายนะ เขานั้นอาศัยอยู่กับคนทั่วไป และเขายังมีลูกหลานสืบทอดตระกูลอีกด้วย และเรื่องราวเหล่านี้เพื่อนๆ หรือพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเจสันจบชีวิตลงด้วยอะไร และเจสันเนี่ยแก่ตายจริงๆไหม ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ แล้วถ้าหากทุกคนชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ